ทุกคนตั้งใจ จริงก็ตั้งอยู่แล้วนะ รวบรวมกำลังใจฝังตัดขันธ์ห้าทั้งหมด ตัดความห่วงใยในร่างกายของตัวเองเสียหมด ตนเองก็ดีญาติพี่น้องก็ดีบุคคลที่สืบเนื่องก็ดีทรัพย์สมบัติก็ดี ตัดให้หมดไม่หวังการเกิดต่อไป และทุกคนตั้งใจอาราธนาบารมีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหมด พรหมและเทวดาทั้งหมดตลอดถึงท่านผู้มีคุณทั้งหมด ขอให้มาช่วยให้บรรดาข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย มีกำลังใจแจ่มใสเห็นภาพต่างๆและชัดเจนตามความเป็นจริงทุกประการ เวลานี้ขอทั้งสามคนและทั้งหมดนะแต่ว่าจะปรารภกับสามคน ปรารภกับสามคนท่านพระก็ดีเณรก็ดีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหมดก็ดีที่ทำได้แล้ว น้อมจิตตามไปด้วยขอทุกคนเวลานี้ตั้งใจ เคลื่อนขึ้นไปสู่บรรทุกำพลศิลาอาสน์ อัญเชิญเห็นนิยาชัดเจนแจ่มใสไหม
ชัดเจ้าค่ะ
ชัดเจ้าค่ะ
ชัดเนี่ยนี่ปราณีนี่ก็ฝึกเป็นวันที่สี่นะ ปราณีนี่ฝึกเป็นวันที่สี่ฝึกวันต้นภูสอนก็ได้วันที่สองภูแนะนำทางเที่ยวเมื่อวานนี้เป็นวันที่สามฝึกปุพเพนิวาสานุสติญาณวันนี้ฝึกญาณ 8โยมปรุง ท่านปู่ ทรงเครื่องสีอะไร
ท่านบอกว่าเตรียมวันพระสีทองครับ
เป็นท่าสีทองเลย
ครับ
ท่านเกลียมไง วันพระนะ
ครับ
เป็นนั้นว่าท่านมีเครื่องประดับประจำจริงๆของท่านมันเจ็ดสีนะ แต่ว่าใครเห็นสีอะไรก็ได้ทั้งหมดไม่ผิดนะ เอาละเอางี้ดีกว่าทุกคนเห็นสภาพบรรดุกบลแจ่มใสไหม
แจ่มใสเจ้าค่ะ
แจ่มใสเจ้าค่ะ
แจ่มใสนะขอแจ่มใส ตอนนี้ไปนมัสการไหว้ท่านไหว้ท่านปู่ท่านย่า แล้วก็บรรดาท่านผู้มีพระคุณทั้งหมดขอรับเชิญท่านมาท่านมาพร้อมหรือยัง
มาแล้วเจ้าค่ะ
พร้อมแล้วเจ้าค่ะ
แจ่มใสไหมโยมปรุง
ชัด
แจ่มใสดีไหม
ครับ
แจ่มใสดีนะไหว้ท่านขอบคุณท่านนะ ขอบารมีของทุกท่านช่วยตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่าจะเข้านิพพาน ขอให้อย่าให้กำลังใจข้าบรรดาข้าพุทธเจ้าทั้งหลายไม่ต้องเสียเวลา จับมิจฉาทิฏฐิเข้ามาเป็นเจ้าของกำลังใจ จะทำสิ่งใดก็ดีขอให้เป็นมิจฉาสัมมาทิฏฐิเดินทางตรงสู่พระนิพพานโดยเฉพาะทางอื่นไม่เอา ตอนนี้ไปขอทุกคน เบนกายไปเข้าพระจุลามุนีเจดีย์สถาน เห็นองค์สมเด็จพระยุทธมารคือพระเจ้าในนั้นชัดเจนแจ่มใสไหม
ชัดเจ้าค่ะทรงค่ะ
ชัดเจนเจ้าค่ะ
สว่างมากไหมวันนี้
สว่างมาก
สว่าง
วันนี้สว่างมากดีไหมดีกว่าวานใช่ไหม
เจ้าค่ะ สว่างมากกว่าเจ้าค่ะ
สว่างมากกว่านะ อันนี้นะ อันนี้ทั้งหมดเราก็อยู่ตรงที่นี้ไหว้พระพุทธเจ้า นั่งอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ ขอรัตนาบารมีของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าธรรมใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสงเคราะห์แนะนำ สั่งสอนบรรดาพุทธบริษัท ให้รู้เท่าถึงความตามความเป็นจริง สิ่งที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าต้องการที่สุดคือพระนิพพาน ขอบรรดาข้าพุทธเจ้าทั้งหลายเราทั้งหมดในเหล่านี้นะ จงเป็นผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพานในชาติปัจจุบันตายเมื่อไรเขาไปนิพพานเมื่อนั้น ดูตัวเราใสดีไหม
ใสเจ้าค่ะ
ใส
ใสเลย ปราณีที่เก่งนะ เชิญใสไหมลูก
ใสเจ้าค่ะ
ยมปรุงนะ
ใสครับ
นี่ใสแจ๋วสว่างมากใช่ไหม
เจ้าค่ะ
สว่างมากเจ้าค่ะ
ทุกคนก็สว่างมากนะไอ้เรื่องเขาสว่างสว่างนี่อย่าไปเทียบพระพุทธเจ้าท่านนะ อย่าไปเทียบกับพระพุทธเจ้าท่าน เราไปเทียบท่านไม่ได้เพราะว่าสภาพของเรามันสภาพคล้ายๆหิ่งห้อย ที่อยู่กับแสงอาทิตย์นะ
ใช่เจ้าค่ะ
หรือว่าเราก็สว่างของเราแต่ว่าสว่างกวานใช่ไหม ปราณีใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
นี่การเห็นสภาพสว่างเห็นพระพุทธเจ้าทรงแจ่มใสเวลานี้พระพุทธเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์หรือเปล่า
ใช่เจ้าค่ะ
แย้มเจ้าค่ะ
เห็นว่าท่านแย้มตั้งแต่เราขึ้นมาถึงท่านแย้มก่อนนะท่านมายืนอยู่นานแล้วนะ
เจ้าค่ะ
จำไว้นะ ว่าการที่เราเห็นได้อย่างนี้คือว่าเห็นบรรดุกำพลศิลาอาสน์เห็นท่านปู่ท่านย่าเห็นท่านผู้มีคุณ เห็นพระจุลามุนีเห็นองค์สมเด็จพระชินสีห์ ไม่ได้ทรงแย้มพระโอษฐ์แล้วก็ทราบอย่างนี้เขาเรียกว่าทิพยจักขุญาณ นะ เป็นนั้นว่าการเห็นทุกอย่างเขาเรียกว่าทิพยจักขุญาณ นี่ให้รู้นะ เอากันแค่นี้นะ ต่อไปก็เป็นจุตูปปาติญาณ สำหรับจุตูปปาติญาณนี่ถ้าเราจะต้องการไปล่วงรู้บุคคลที่เขามีญาติ ที่เขามีชีวิตอยู่ก็ดี เขาตายไปแล้วก็ดีแล้วก็เขามีญาติอยู่ ถ้าบังเอิญเราไปเห็นจิตอันหนึ่ง ที่เป็นจิตที่เราเรียกว่าลงอบายภูมิอันนี้เราจะมีศัตรู แต่วันหน้าไปทำเองรู้ได้นะถ้ารู้แล้วห้ามพูดนะ
เจ้าค่ะ
ทิพยคุญาณก็ดีญาณ8ญาณทั้งหมดที่เรียนไปแล้วเนี่ยจงเรียนไม่เพื่อวิปัสสนาญาณ อย่าเรียนไม่เพื่อความเป็นที่ค่าคนอื่นเขาใช้ ขอพูดภาษาไทยชัดๆนะอย่าเป็นหมอดู ใครก็มาถามว่าญาติเขาตายแล้วไปไหนก็บอกถ้าเขาอยากรู้ให้เขาศึกษาวิชานี้ ถ้าเขาไม่ศึกษาเราก็จงอย่าบอก ถ้าถามว่าทำไมไม่บอกบอกครูห้ามบอก หมดเรื่องกัน แต่ขืนบอกไม่ช้าก็เสื่อม จุดเสื่อมมันมีว่าถ้าเราบอกเขาได้ไม่ช้าความทะนงถ้าความเลวเข้ามาถึงใจ เราก็เกิดความทะนงว่าเราดีกว่าเขา เมื่อเรารู้สึกว่าเราดีกว่าเขาเนี่ยเราก็เริ่มเลว ไม่ช้าความประมาทเราก็เกิด ดีไม่ดีถ้าบอกเขาบ่อยๆอย่างที่อยู่พยานเขารู้อยากจะรู้สภาวะความเป็นไปของชีวิตของครอบครัว ในเมื่อเราตอบเป็นที่ถูกใจเขาก็ให้เงินให้ทองอันนี้ไม่ช้าจิตมันก็ติดลาภ ถ้าติดลาภลาภมันก็เป็นเครื่องดึงคนชั่วลงอบายภูมิ ฉะนั้นจงอย่าเป็นหมอดูอย่าไปรู้ให้ใครทั้งหมด ถ้าเรารู้เรารู้ของเราคนเดียวว่าเขาอยากจะรู้ให้เขาศึกษาเขาปฏิบัติ ถ้าเขาไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติอย่าไปรับอย่าไปทำตนเป็นขี้ข้าเขา ขอใช้ศัพท์ว่าอย่าไปเป็นขี้ข้าเขาไปขี้ข้าเขานั่นดียังดี ต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นขี้ข้าอบายภูมิอีกลงนรกไปเราเคยลงมาแล้วมันเหนื่อยมันเดือดร้อน แล้วก็เราจะเกิดเป็นเปรตอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานต้องวนไปเวียนมามันหลายชาติไปไม่เกิดประโยชน์ ฉะนั้นสำหรับจุตูปปาตญาณต่อไป ก็อยากจะถาม ก็อยากไอ้คำถามเนี่ยไม่ใช่ถามแล้วตอบนะ ให้ทุกคน นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ข้างหน้า ขอบารมีของพระองค์ช่วยที่ทำอย่างนี้นะเป็นการป้องกันความทะนงตนนะ คือว่าอย่ารู้เองอย่าเห็นเองถ้าต้องการรู้เองเห็นเองเมื่อไรไม่ช้าก็พลาดนิวรณ์กิน เราจะต้องยึดพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เพราะการยึดพระพุทธเจ้านั้นมีประโยชน์มาก นอกจากจะรู้ของจริงแล้วจิตเราก็ไม่ห่างจากพระพุทธเจ้า ถ้าจิตเกาะพระพุทธเจ้าอยู่เขาเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐานตายแล้วไม่ไปไหนแล้วก็ไปนิพพานเราเอากันสองทางเลยนะ ให้น้อต่อนนี้ไปนมัสการองค์สมเด็จพระจอมไตรเสียก่อน และก็ทูลถามองค์สมเด็จพระชินวร ว่าพระเจ้าตากสินเวลานี้อยู่ที่ไหน
อยู่ดุสิตค่ะ
อยู่ดุสิตเลยยังปรุงอ่ะ
อยู่ดุสิตครับ
ปราณีลูกอยู่ที่ไหน
อยู่ดุสิตเจ้าค่ะ
ดุสิตนะ เวลานี้พระเจ้าตากสินเสด็จมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วค่ะ
มาแล้ว
มาแล้วเจ้าค่ะ
มายืนอยู่ข้างหน้ายิ้ม หังเปียมายักมีวะเนี่ย
เจ้าค่ะ
เท่าแก่นี่ไม่มีหังเปียนะ นี่จะปรุงมีหังเปียป่ะ
ท่านทำไม่เห็นหนังเปีย
ฮะ
ท่านทำเป็นเจ๊ก
ไปล้อเขาที่ล้อเขาหังเปียก็ออกเขาที่ จริงเมื่อกี้มาเป็นเทพบุตรใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
เป็นเทพบุตรที่จะเป็นล้อเด็กที่น่า ท่านเป็นเจ้าเป็นนายแล้วนะ เวลานี้ท่านอยู่ดุสิตนะ ดีมากแต่นั้นแม้นี่ที่มานี่ทรงสีอะไรนะ ดูดิ ต้องถามพระพุทธเจ้ายึดบารมีพระเจ้าจะใช้กำลังใจเอง
สีขาวเจ้าค่ะ
สีขาวใสใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ใช่ถูกต้อง อันนี้ถูกไม่ใช่สอบทุกคนทำใจตามนี้นะ ถ้าใครเห็นว่ายังไม่ขาวต้องขับจิตของเราเห็นเป็นสีใสให้ได้ ที่เห็นสีไม่ขาวใสก็แสดงกำลังใจยังอยากอยู่ เรารวบรวมกำลังใจทันทีว่าไอ้มนุษย์โลกที่ว่าโลกพรหมโลกนี้ฉันไม่ต้องการฉันต้องการนิพพาน ตัดสินใจให้มันจริงใจแบบนี้มันถูกทุกอย่าง แต่ว่าอย่าลืมพระพุทธเจ้านะ ทิ้งพระพุทธเจ้าไม่ได้ ตอนนี้ท่านทรงเครื่องทรงสีใส มาต่อว่าฉันนะมารู้แล้วถามทำไม บอกเขาไม่ได้ถามตัวเขาถามเด็กๆให้เด็กทดสอบเด็ก ตอนนี้ไปสนี่เป็นการเป็นจุตูปปาติญาณเรารู้เรื่องคนอื่นนะ รู้ว่าพระเจ้าตากสินเนี่ยตายไปแล้ว จากความเป็นคนก็ไปเกิดชั้นดุสิต ลองถามพระเจ้าตากสินดูดิ ว่าคนที่ถูกประหารชีวิตอย่างพระเจ้าตากสินนั้นทำไมไปเกิดชั้นดุสิต ท่านปรุง ท่านตอบว่าไง
ท่านบอกที่ประหารไม่ใช่ท่าน
มา ไม่ใช่เลย โกหกเปล่าเทวดา
ท่านปรารถนาพุทธภูมิ
ถูก เนี่ยตัดบัตรถูกเปล่าถ้าไม่ถูกประหาร ยอมปรุงถามท่านตอบถูกแล้วถูกต้อง ว่าถ้าไม่ปรารถนาพุทธภูมิการนำกำลังทัพออกไปแค่500คน ฟันฝ่าข้าศึกมันไปไม่ได้หรอกถ้าพุทธภูมิเขาทำได้ แล้วไปรวบรวมกำลังคนไปก็ไม่มีคนไม่มีรอน ไม่มีเงิน และต่อมารวบรวมกำลังคนได้แค่ 5,000 คนสามารถตีข้าพม่าข้าศึกตั้งเอกราชของชาติไทยได้มันไม่มีที่ไหน ถ้าไม่ใช่พุทธภูมิวิสัย ยมปรุง ถามท่านที่สมัยนั้นยมปรุงเกิดกับท่านหรือเปล่า
ท่านบอกเกิดครับ
องค์สุนนี่นะเกิดนะเป็นอะไร
ครับ เป็นพ่อค้ามาจากจีน
นะ เป็นอะไรนะ
เป็นพ่อค้ามาจากเมืองจีน
ตะแปะเลย อ๋อใช่แล้ว ตะแปะเลยเรือสลอมเรือสำเภาใช่ไหม
ครับพ่อค้าสังสำเภา
ใช่ว่าข้าสำเภาถูกอันนี้เห็นอยู่แล้วจึงได้ถาม ท่านก็ตอบถูกอันนี้ถ้ารู้เรื่องของเรานี่นะ มันเป็นปุพเพนิวาสานุปยานนะ ถ้ารู้เรื่องของท่านว่าท่านตอบให้เราทราบว่าสมัยท่านคือเราเป็นพ่อค้าอันนี้ถูกต้อง เป็นพ่อค้าสมัยนั้นน่ะมาสูบยาไอ้ไรเขาเรียกกล้องยาใหญ่ๆหรือเปล่า
สุ
นะ
กล้องยาวๆครับ
กล้องยาวๆกล้องยาวฟินนะดิ
กล้องเหมือนกล้องยาฝิ่น
ทั้งกล้องยาวๆไอ้กล้องงอๆก็มีกล้องยาฝิ่นก็มีเพราะค่าสมัยนั้นเขาใช้แบบนั้นกษัตริย์ก็ใช้หมดก็จริงเขานิยมนะ คือไม่ใช่ของเลว อันนี้เราก็ทบทวนไปถึงพระเจ้าตากสินพอเราทบทวนถึงพระเจ้าตากสินเนี่ยมันไม่มีเวรมีภัยนะ แล้วก็ต่อมาแล้วก็ย้อนลงมาอีกนิดหนึ่ง ว่าพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ย พระองค์จริงๆไม่ได้เคยเป็นเผ่าพันธุ์กษัตริย์มาก่อน ก็เป็นลูกเจ๊กพ่อค้าข้าวใช่ไหม สุปราณีใช่ไหมลูก
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่นะ เป็นลูกเจ๊กพ่อค้าข้าวแต่สมัยนี้เขาเรียกพ่อค้าโรงสีแต่สมัยโรงสีนั้นโรงสีไม่มี เป็นพ่อค้าข้าวแต่ก็ไม่ใช่คนจนเป็นคนรวย แต่ก็อยากจะถามพระเจ้าตากสินจะยึดบารมีพระพุทธเจ้าก่อนนะ ให้พระเจ้าตากสินทรงตรัส ว่าเพราะอาศัยบุญบารมีอะไรของพระองค์ จึงเป็นปัจจัยให้หนึ่งเป็นข้าราชการที่มีความสำคัญเข้มแข็งเป็นทหารเอกที่มีความสำคัญมาก เป็นแม่ทัพที่หาแม่ทัพอื่นเก่งกล้าหาได้ยากเป็นเสมอพระองค์ และก็รายการที่สองเพราะบุญอะไรจึงบันดาลให้พระองค์เป็นกษัตริย์ อันนี้จุตูปปาติญาณท่านเชิญ ถามท่านว่าทำไมจึงเป็นข้าราชการมีเป็นแม่ทัพที่มีความเก่งกล้าสามารถมากทำบุญอะไรไว้
ท่านปรารถนาพุทธภูมิค่ะและเลี้ยงคนมากแล้วก็เคย เป็น ผู้ที่บำรุงศาสนาแล้วก็ กู้ชาติไทยมาหลายสมัย
นั่นแหละก็ดีก็รวมความว่าหนึ่งสังหาวัตถุได้กระทานการให้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
สองมีเมตตาปราณีคนที่จะมีบริวารมากต้องเป็นคนมีความเมตตาปราณีมาก และบริการที่สามมีอารมณ์ใจเข้มแข็งตั้งใจเฉพาะพุทธภูมิพุทธภูมิมีความเข้มแข็งจริงถูกต้องพระโพธิสัตว์ นะ อาปราณีทูลถามท่านที่ว่าการที่พระองค์จะทรงเป็นกษัตริย์ เพราะอาศัยบุญอะไรบันดาล นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนแล้วนึกถึงพระเจ้าตากสิน จิตนึกว่ายังไงตอบทันทีลูก คำว่าเป็นทิพย์เขาไม่ใช่ปากนะเขาใช้อารมณ์รู้ทางจิตสัมผัสรับกัน ไหวไหม ให้เยี่ยมปรุงกันได้ไม่เป็นเพิ่งวันที่4นี่ยังเก่งมากแล้ว
ไม่ไหวเจ้าค่ะ
ท่านทำให้เห็นเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีคนมากมายท่านนั่งบน แท่นแล้วก็ท่านปกครองแล้วท่านให้ความยุติธรรมทั่วไปหมด แล้วก็แจกทรัพย์สินด้วย
อ๋อ ออกมาจากทาน
ครับ
ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่มีพรหมจรรย์อย่างอ่อนเกิดเป็นกษัตริย์ คนที่มีพรหมจรรย์อย่างกลางเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม คนที่มีพรหมจรรย์สูงสุดก็เป็นพระอรหันต์พระนิพพาน คำว่าพรหมจรรย์นี้ประพฤติอย่างประเสริฐนะพรหมจรรย์ไม่ใช่หมายความไม่ต้องมีผัวมีเมียนะ มีการประพฤติประเสริฐทรงมีจิตประกอบด้วยเมตตาคำว่าปลูกต้นไม้มีต้นไม้มีผลมากก็แสดงมีความขยันขันแข็งมีความฉลาด หาทรัพย์สินมันได้มากแล้วก็ไม่ยอมมีความสุขเพียงผู้เดียว แจกจ่ายสงเคราะห์กับคนที่ยากจนและคนใกล้เคียงใช่ไหม อย่างนี้ต้องประกอบหนึ่งจิตเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร สามมุทุตามีจิตอ่อนโยนอิจฉาทิษยาจะนึกว่าไอ้เขาไม่ทำจึงอยากกินไม่มีอิจฉาแบบนี้ อุเบกขาไม่จะสิ้นเปลืองเท่าไรเท่าไรก็ตามช่างมันเราสงเคราะห์ให้เขามีความสุขกันได้ถ้ารับอ่ะ อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่นะ เป็นนั้นว่าพรหมวิหารสี่ทรงตัวนะ และก็มาอีกจุดหนึ่งทูลถามมันนี่เป็นจุตูปปาติญาณนะ จุตูปปาติญาณเนี่ยก็ใช้ได้นี่เขาเรียกจุตูปปาติญาณ มาอีกจุดหนึ่งที่พระองค์ทรงจะต้องสละราชสมบัติ ว่าการสละราชสมบัติของพระองค์เนี่ยไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นเขาลาออกแต่นี่ออกนโยบายว่าให้ถูกประหารชีวิต หนึ่งทำเป็นบ้าเสียก่อนเขาจะได้ไม่นินทาด้วยการที่หนึ่งเป็นพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รายการที่สองออกข่าวว่าถูกประหารชีวิตแต่ความจริงพระองค์ไม่ถูกประหารรายการหนึ่งไม่ได้ประหารเพราะรู้กัน รายการที่สามทรงสละราชสมบัติแล้วก็ไปบวชเป็นพระจริงจังอยู่ที่นครศรีธรรมราช อันนี้อยากจะทราบว่าเพราะอาศัยอะไรเป็นปัจจัยพระองค์ต้องทรงสละราชสมบัติ อัญเชิญถามทุกที่
ท่านเป็นหนี้เจ๊กมากค่ะ
เป็นหนี้เจ๊กมากนะไอ้เรื่องเป็นหนี้เจ๊กมากไม่ต้องลาออกก็ได้ถามกรรมเก่า
กรรม
กรรมเก่าอาจจะคำว่ากรรมนี่ไม่ใช่หมายว่าเลวเสมอไปนะ อาจจะเป็นกรรมดีก็ได้ ผลของความกรรมดีต้องมีความเด็ดขาด อันนี้ไม่ใช่กรรมชั่ว ลองถามเริ่มลงถาม รับไหวไหมเนี่ย
ท่านทำให้เห็นว่าเป็นเอาท่านเอาเงินจากอีกคนหนึ่งไปให้อีกคนหนึ่งครับ
นั่นเลย
แล้วท่านก็ไม่ได้ใช้เขา
อ๋อ ท่านบอกว่ามีกรรมนิดหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ถูกต้อง เรียกว่าการเงินจากอีกคนหนึ่งไปให้คนหนึ่งเป็นในหน้าผู้ยืมเขาใช่ไหม ที่ไม่ได้ใช้เนี่ยโกงหรือว่าตายซะก่อน
ท่านตายซะก่อน
ตายซะก่อนถูกต้อง ไม่ใช่โกง ไอ้กรรมนิดเดียวเท่านี้เป็นเหตุที่พระองค์ต้องสละราชสมบัติใช่ไหม แต่ว่าการสละราชสมบัติก็ไม่เสียผล ในตอนนั้นเมื่อสละราชสมบัติแล้วก็ยังมีบทพระสละก็คำว่าฆ่าเกิดมันเป็นการหลอกกันเพราะเป็นเรื่องการเมือง นี่ที่เรารู้แบบนี้ต้องการเป็นจุตูปปาตญาณนะไม่ต้องละเอียดอ่อนนะ แนะนำให้ทราบ ว่าจุตูปปาตญาณเนี่ยเราสามารถจะรู้เรื่องการเกิดและการตายของคน คนที่เขาเกิดเป็นและเกิดมาแล้วก่อนจะเกิดมาจากไหนตายไปแล้วไปไหนอันนี้เรียกจุตูปปาตญาณ แต่วันนี้ถ้าเราจะไปถามกระทบกระทั่งกับบุคคลทั้งหลายที่เขามีญาติอยู่แล้วมันไม่ได้อันตราย อันนี้สำหรับจุตูปปาตญาณให้มันเป็นประโยชน์ ก็สำหรับพระเจ้าตากสินก็ดี พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ดีพระรัตนาท่านเชิญท่านมาเลย และก็เจ้าพระยาสุรศรีก็ดีพระราชวังบวร พระเจ้ารามคำแหงก็ดี นะ หรือว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ดี ทั้งหมดนี้ตกนรกหรือเปล่า
ไม่ตกเจ้าค่ะ
ไม่ตกเจ้าค่ะ
ไม่ตกนะ ถ้าไม่ตกดูที่ว่า พระพุทธยอดฟ้าพระเจ้าตากสินพระนเรศวรมหาราชพระเจ้ารามคำแหง อันนี้แจ่มใสคล้ายคลึงกันไหม
คล้ายคลึงกันเจ้าค่ะ
เริ่มดู
เท่าๆกัน
เท่ากันนะ และไปดูเจ้าพระยาสุรศรี สมเด็จพระราชวังบวร
ท่านสว่างกว่า
ใช่สว่าง
สัพยาสุรสีครับ
ดูให้แน่เลย
องค์อื่นทรงสีขาวแต่ องค์หลังนี่สีแดงเจ้าค่ะ
สีแดง
ไม่ขาว
ครับ
พระนเรศวร สีแดงในพระนเรศวรนะ พระนเรศวรถ้ามาเต็มตราก็จะมาสีแดงและตาหน้าใหญ่ตาใหญ่ การได้มาในสภาพนรก ถ้ามาในภาคเทวดาท่านก็สวย เอางี้ดีกว่าถามว่าทุกองค์นี่เป็นพระโพธิสัตว์เหมือนกันหมดใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่เจ้าค่ะ
อะไรงั้นกู้ชาติบ้านเมืองไม่ได้หรอกจะลืม ทุกองค์นี่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ ถ้างั้นก็ขอให้ทุกองค์ทรงเครื่องของพระโพธิสัตว์ตามกำลังบารมีของท่านให้เต็มอัตราขอเห็นตามความเป็นจริงว่าสว่างไสวขนาดไหน
ทรงสีขาวหมดเจ้าค่ะ
นะ
ใสด้วย
สว่างไสวมากเจ้าค่ะ
ขาวใสเหมือนกันหมดใช่ไหม
เหมือนกันหมดเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
ขาวใสอันนี้ถูกเราเรียกจุตูปปาติญาณนะ นี่เราถอยหลังเรื่องคนอื่นเดินหน้าของคนอื่นมันเป็นจุตูปปาติญาณ แต่ว่าเดินหน้าเป็นอนาคตังสญาณนะ ต่อไปนี้ว่าคืนนี้เราฝึกกันด้านปุพเพนิวาสานญาณอันนี้เราก็ไปใช้มาละเอียดนะ ถ้าเราอยากจะรู้เรื่องของใครคนที่เกิดมามีชีวิตแล้วถ้าคนที่มีชีวิตแล้วหรือก็มีญาติอยู่ถ้ารู้แล้วอย่าพูดนะอันตราย รู้ก็รู้เฉยๆคนนี้ตายไปปุ๊บเราอยากจะรู้มันรู้ทันทีมันลงนรกไปแล้วกลุ่มไหน แต่ใครก็มาถามคนนี้ไปไหนบอกโอ้ฉันไม่ได้ติดตามความดีความชั่วคนนี้ เขาทำดีเขาทำชั่วยังไงฉันไม่ทราบฉันรู้ไม่ได้แล้ว ตัดไปเลย อย่าไปรู้อย่าไปเห็นเข้าอันตรายมันจะมา ถ้าเราไปชมคนที่เขาเกลียดกันอยู่เขาเกลียดเราหาว่ายกย่องคนที่เขาไม่ถูกกัน ถ้าเราไปตำหนิคนที่เขารักเขาก็จะหาเขาจะเป็นศัตรูกับเราอย่ารู้มาซะเลยรู้คนเดียวนะ นี่ตัดก็คือไม่รู้เข้าไม่ช้าแล้วจิตเราจะเสื่อม แล้วต่อไปก็เป็นเจโตปริยญาณ เจโตปริยญาณนี่ญาณอันนี้เขาเรียกว่ารู้วาระน้ำจิตของคนอื่น นะ แต่ว่าการฝึกเจโตปริยญาณนี่ต้องทุกวันต้องรู้ใจของเราเอง ตื่นมาพับเอาจิตจับใจของเรา ดูว่ากระแสจิตของเราเป็นสีอะไร จิตจริงๆมี6สี แต่ว่าในที่นี้ขอย่อมาว่าให้เหลือ3สีเพื่อจำง่าย ถ้าจิตมีสีแดง ก็เป็นจิตที่มีปีติคือยินดีเอิบอิ่มใจ แดงมากยินดีมากแดงน้อยยินดีน้อยแดงกลางๆยินดีปานกลาง ถ้าจิตมีสีดำดำมากก็กลัดกลุ้มมากมีทุกข์มากดำน้อยก็มีทุกข์น้อยมัวมัวก็เริ่มทุกข์หน่อยๆมีความหวั่นไหวของจิต ถ้าจิตขาว ก็แสดงว่าจิตเป็นอุเบกขาแต่อุเบกขาไม่ค่อยดีนัก ถ้าขาวแล้วก็ใสเหมือนแก้วขัดแล้ว อันนี้จิตเป็นจิตของฌาน 4 จงปรงจำไม่ดีนะ ถ้าหากว่าจิตจะใสเหมือนกับแก้วที่ขัดแล้วไม่มีรัศมีออกเป็นจิตของฌาน 4ถ้าเป็นจิตของชาวบ้านธรรมดาถ้าอารมณ์เขาสบายๆแล้วก็มันจิตก็ขาวเฉยๆขาวเฉยๆเป็นจิตของปุถุชน ถ้าขาวแล้วก็ใสเป็นแก้วเป็นจิตของกัลยาณชนผู้ทรงฌาน ตอนนี้ต่อนนี้ไปก็ขอบารมีพระองค์สมเด็จพระพิชิตมาร ได้ทรงโปรดช่วยทรงช่วยเนรมิตจิต นี่แค่เป็นดวงขึ้นไหมให้เป็นดวงกลมๆนะ จิตอันดับแรกเป็นจิตของปุถุชนคนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลส ขอสมเด็จพระบรมโลกเทศให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหมดเห็นสภาพตามความเป็นจริงของคนที่มีกิเลสกระแส สีของจิตเป็นยังไงขอสมเด็จพระจอมไตรทำให้เห็นได้ชัดเจนแจ่มใสอาจารย์ก็จำไว้ ได้ไงโยมตรง
เป็น คนธรรมดา
คนธรรมดาดิ
ขาวเป็นสีขาวดัด
อันนี้หมายความคนหนาในกิเลสเอาจิตเลว
เป็นสีดำลงไปเลยเป็นสีเทาลงไปจนดำ
จิตเลวนะ
ครับ
จะอธิบายฟังสักนิดเป็นการใช้เข้าใจ ถ้าจิตเลวของคนที่หนาแน่นกิเลสมันเป็นก้อนเนื้อใช่ไหม มีสภาพเป็นก้อนเนื้อใช่ไหม
ใช่
หนาทึบนะ ไม่มีเลื่อมไม่มีใสไม่มีอะไรเลยใช่ไหม ใช่ไหมปราณี
ไม่มี
ใช่เจ้าค่ะ
เชิญอัญเชิญใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ดูว่าดูหนาทึบเหมือนกับก้อนเนื้อหรือเหมือนกับก้อนดินใช่ไหม มันไม่มีจุดโปร่งนะนี่เป็นจิตของคน ถ้าเห็นจิตแบบนี้แล้วก็วงหัวไว้ได้เลย ตายชาตินี้มันไปสวรรค์ไม่ได้แน่เกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่ได้ ใช่ไหมนะ จิตที่หนาแน่นด้วยกิเลสนะอย่าลืมนะว่าไอ้นี่สำหรับเราจะได้เป็นจุตูปาติญาณด้วย คือเห็นหน้าจิตเห็นหน้าพับได้ยินชื่อพับดูจิตพับเห็นทันที จิตเป็นสีแดงก็ดีจิตเป็นสีขาวก็ดีจิตเป็นสีดำที่โมถ้ามันเป็นเนื้อเป็นก้อนทึบ ใช่ไหม ถ้าลงไปก้อนทึบแล้วคนพวกนี้วงเล็บไปเลยว่าเขาลงอบายภูมิแน่ การแก้ไม่ออก การแก้ไม่ขึ้นแน่มันหนาได้เกินปุถุชนก็หนาเนี่ยหนาแน่เลยกิเลส พวกนี้มีอารมณ์อย่างเดียวทำชั่วอย่างเดียวอารมณ์ความดีไม่อยากจะทำ ต่อนนี้ไปก็ขอบารมีพระองค์สมเด็จพระจอมไตร ขอพระองค์ยังทรงโปรดให้ข้าพเจ้าได้เห็นกระแสจิตของบุคคลผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ อัญเชิญเห็นอย่าง
สีขาวเป็นประกายเจ้าค่ะ
ขาว สีขาวแต่ก็ยังรู้สึกเป็นแบบหนาเหมือนกับลูกอะไรปิงปองอะไรใช่ไหม
ยังประกาย เจ้าค่ะ
ใช่ไหม มันก็มีส่วนหนาทึบแต่ขาว เหมือนกับไม้กลมๆหรืออะไรที่ทาสีขาวใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
นั่นนะ
แต่ก็มีมันๆด้วยนะเจ้าค่ะ
ต้องมีมันดิเขามีสีนี่เขาก็มีมันใช่ไหม ก็มีขาวแต่ว่ามันไม่มองโปร่งไม่ใช่แก้วเนี่ย
เจ้าค่ะทึบแต่ว่ามันเจ้าค่ะ
ไม่เป็นแก้วใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ถูกต้องเริ่มปรุงอ่ะเห็นเหมือนกันไหม
ครับ
นะ
สีขาว
เอาเรื่องไม่เป็นแก้วนะทึบๆอะไรมาทานะการนี้เห็นเหมือนกันใช่ไหม
เห็นเหมือนกันเจ้าค่ะ
ใช้ได้วันนี้วันที่สี่ต่อนนี้ไปขอให้ทุกคนขออาราธนาบารมีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอดูกระแสจิตของคน ที่มีกำลังใจเข้าถึงอุปจารสมาธิพระองค์ทรงเห็นแล้วก็ ตั้งใจไว้ก่อนแล้วก็ปรับหน้าเทียบหน่อย